ถ้าคุณเลือกหยุดความสัมพันธ์กับเขา นะ เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขึ้นไพ่กามเทพ ขึ้นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะ แล้วก็พระแม่อุมานะคะ อ่านได้อย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ตัวคุณเนี่ยก็เลือกที่จะปิดหูปิดตาอยู่แล้วเห็นไหมนอนนิ่งอยู่ในก้นสมุทรเลย <laughs> คือแบบว่าฉันไม่อยากรับรู้ฉันไม่อยากรับเห็นอะไรอีกแล้ว เพราะเราบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเลือกตัดจบไปใช่ไหมเขาจะทำยังไงคือเนี่ยคุณแบบ ไม่อยากรับรู้แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงต่อไปด้วยหน้าไพ่ที่ออกมาขนาบข้างทั้งหมดนะคะ มันขึ้นไพ่พระกามเทพนะแล้วก็พระแม่อุมาต้องบอกค่ะว่า เขาว่ารักคุณอยู่ คุณตัดจบอะแต่เขาจะไม่จบกับคุณน่ะนึกออกไหมเพราะว่า ความรักของเขามันยังคงอยู่อะไรอย่างเงี้ยอีกความหมายหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือเหมือนกับว่าตลอดเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วมันคือเหมือนกับมันเคย ทิ้งกันไปละในความสัมพันธ์จนแบบว่าคุณเบื่อนึกออกไหม on on off off ความรักประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณไม่ไหวแล้วคุณเลือกปิดจบตัดจบนะ ความรักของเขายังอยู่เขาจะเริ่มรู้ตัวแล้วเขาเป็นแบบพระแม่อุมาคือเขาจะขี่เสือมาตามเพื่อนอะประมาณเนี้ยจะตามคุณกลับมาในความสัมพันธ์แล้วถามว่าตามสำเร็จด้วยไหมเนื่องจากเป็นพระแม่อุมา ท่านจัดการเรื่องอุปสรรคเก่งนั่นหมายความว่าเขาจะตามคุณกลับมาได้ด้วยนะเขารู้จุดอ่อนคุณนะคะว่าเขาจะกลับมาทวงคุณคืนยังไงประมาณนี้นะคะ